เก็บเสียงเอาไว้ใช้ด้วยใช่ สแตนเชียร์ โหดร้ายมาก อะไร โอเค แม่นะครับสแตนเชียร์โหดร้ายมาก ไม่น่าลงเลยจริงๆ แต่เขาบังคับให้ลงครับใครที่ไม่มีกีฬาแล้วผมก็ไม่รู้จะลงกีฬาอะไรเออยอมลงลงไป ไม่คิดว่าสแตนเชียร์มันจะง่ายกว่านี้แม่โอ้โห โคตรโหดกว่าจะซ้อมได้แต่ถ้า วุ่นวายมากวุ่นวายมาก แม่สวัสดีครับสวัสดี <coughs> มาแป๊บเดียวในที่นี้คือแป๊บเดียวจริงๆนะครับ แค่มาทักทายเฉยๆ โอเคโอเคสำหรับไลฟ์ในวันนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงนี้ก่อนนะครับถ้าชอบไลฟ์ในวันนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามเจอกันใหม่ครับทุกคนเอ้ยหยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่แม่จบเร็วขนาดนี้ก็โอ้โหเกินไป <coughs> เสียง ดูแบบแหบแห้งใช่เพราะว่า แหม่มันมันมันบึดๆอะไรเหมือนกัน อ๋อ โอ้สวัสดีครับมากันเต็มเลย เฮ้ยอินเดียมาด้วย ไม่ เป็นเราเราไม่ทำ มีอะไรให้ไปเคลียร์กับพ่อแม่เอาเอง แม่เราบอกแล้ว นะข่าวเด็กล่าสุดเออเห็นกันเยอะแล้วแหละนะครับ อะไรว่า สั่งลูกนั่งสองร้อยที ไม่มีความจรรยาบรรณในความเป็นครูเปล่าวะเออ แม่งทุเรศจัด ไม่มียังยัง คือมันไม่มีความเป็นจันมันไม่มีจรรยาบรรณในความเป็นครูเลยเหรอเอออันนี้งง คือแบบคุณเป็นครูแล้วก็อย่างล่าสุดอะไรนะ ตีเด็กกลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนั้นมีอะไรสารสารศาสตร์ เมื่อปีหกสามมั้งจำไม่ได้ มีข่าวอยู่แป๊บนึงตอนนั้นมหนึ่งครับ เอ็น ถอดทหารยังเต็ม อืม จำได้โบเฮ้คุณปุริปัน แม่ ฉันไม่ได้ความจำสั้นขนาดนั้น <laughs> เฮ้ยหรือไม่มันไม่ได้ยินเนาะหรืออะไร <coughs> เฮ้เพิ่ง ไม่ได้เจอกันแค่สามสี่เดือน แหมจะจำกันไม่ได้เหรอโอ้ตายตายตาย เกิน อ๋อไปละ <laughs> โอเค ไปไหนต่อดีแหม ปวดหัวนะครับสแตนเชียสแตนเชียสีม่วง แหม เฮ้ยอันนี้นี่งงเขาโม้หรืออะไรวะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ทีมนะครับสีม่วง อันนี้ไม่รู้ เห็นคนเขาพูดกันเยอะว่าสีม่วงชนะมาเก้าปี คืองงเว้ยมันจะชนะได้ไงเก้าปีเฮ้ยมันแอบยัดใต้โต๊ะเปล่าวะเนี่ยนี่ได้ถามจริง งง มันจะชนะได้ไงวะเก้าปีซ้อนฮะ มันไม่น่าจะใช่นะครับประเด็น เฮ้ยถ้ามันจะชนะตั้งเก้าปีซ้อนคือมัน โห โหดไปเปล่า แต่ดูทรงแล้วยัดใต้โต๊ะ <laughs> มันจะเป็นไปได้ไงวะเออ มันจะชนะตั้งเก้าปี เผลอๆพี่เขาอาจจะพูด หลอกให้เป็นกำลังใจเปล่าเอ้ยอีนี่อยู่ไหน โอเค แหมต้องเก็บตั้งหลายลูกเพื่อเอาแค่ลูกเดียว แต่ไม่เป็นไร นี่แล้วมันอยู่ไหนนะ โอเคนะครับก็ไงต่อ อยู่ไหนแล้ว ไหนโฟเซนเอ๊ะนี่ไงพิโลกันเลยนี่ ฮะ วันอาทิตย์โอ้ยช่วงนี้ธุระเยอะมากครับ วันอาทิตย์อาจจะไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่าผมยังไม่ได้เชิญใครเลยนะ เชิญไปแล้วเหรอวะ อืม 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 โอ้โหเครื่องร้อนเดือดเลยมั้ง เอาไปจุ่มน้ำเย็นนี่น้ำน่าจะ ถ้าเกิดเอาไปจุ่มน้ำเย็นนี่น้ำน่าจะกลับมาเป็น อ๋อไม่มีเพื่อนเล่นครับตอนนั้น แหมไม่รู้จะเล่นกับใครเด้อ หุยเฟนโบนัส ได้บวกยี่สิบ โห เครื่องร้อนแบบร้อนเดือดเลยว่ะทุกคน มันร้อนแบบร้อนเดือดเลยอะ โอ้ยอายุมือถือเพิ่ง แม่ยังไม่ถึงสามปีเลย โอ้ยเนี่ยน่าโมโห เฮ้ยอย่าบอกนะให้ผม ว้าย ว้ายว้าย ว้าย ราชินีผึ้ง Oh my goodness Oh my god Oh my goodness ว้าวมีเพื่อนขิง ฉลาก ยังครับ Oh my goodness Oh my goodness Oh my goodness ราชินีด้วย bro อู้ต้นถั่วพี่จำได้เพื่อนเพื่อนพี่บอกอยู่มันมาตอนเที่ยง โอ้ ว้าว น้องยักษ์ มี ผึ้งยักษ์มาเป็นเพื่อน Oh my goodness ว้าวฝนตกอีกแล้วเว้ย เอ้ยราชนีอยู่ไหนเอ้ยชนีอยู่ไหนราชนี เอ้ยราชนีอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยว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  ทุกคนไม่ผมมันมีปัญหาเปล่าวะ เดี๋ยวมีคนไม่ได้ยินที่ผมพูด หลายคนละ ฮัลโหล test ไมโครโฟนหนึ่งสองสาม ฮัลโหล test ไมโครโฟนหนึ่งสองสาม อ๋อ เสียงไมค์มันตีกัน get ละ ว่าละ เพื่อนผมมันไม่ได้ยิน โหยแคนดี้ยักษ์ติดทอง อันนี้เออ เฮ้ย เออมันมีอันนี้สงสัยว่ะ ว้ายว้าบิลโลโอ้โหยังไม่ทันได้ขายเลยบิลโล ไม่ไม่ทันซะละ เอ๊ะอันนี้คืออะไรวะโอ้ไผ่ยักษ์ ไม่ใช่ มันมีอยู่อันนึงอ่ะ เฮ้ย เออไอ้นี่ ทำไมมันแพงวะมันแพงเพราะอะไร เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันมันมันแพงเพราะอะไรวะ อันเนี้ย เรืองแสงแต่มันไม่ใช่ดิสโก้อ่ะมันค่อยๆไล่ไล่เฉดหรือมันคือดิสโก้ โอ้ ราชินีอยู่ไหนอะ โอ้ my goodness สัตว์เลี้ยงใหม่ประจำฟาร์ม อ้ายทำไมมันต้องบินหนีวะโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกแป๊บนึงก็ลงไลฟ์ละ ช่างช่างมัน โอ้ ฉันอีชะนีผึ้งเนี่ยมันจะไอ้นี่ด้วยทุกคนมันจะทำให้ผลเราติดไอ ตัวของติดน้ำผึ้งนะครับเอ้ยดีอ่ะ ไอ ไอราชนีผึ้งอะไรเนี่ยมันห้าโลนะครับส่วนยักษ์นะครับสามสิบโลนะครับแหมโหดจริง ยักษ์นี่ก็ใหญ่จังเลยนะครับแหม แม่พรุ่งนี้มีของขิงเพื่อนแล้วนะครับ อีชะนีที่คนตามหากันเยอะนะครับ ตามหากันให้บุญนะครับ แม่ ให้ถ่ายรูปคนดี อุ้ยนี่มันก็บินหนีจังเลย เอามา อืมมานี่ เออ นะครับ แม่ เฮ้ย เอาไปถามราคาดูดิ อีเออเดนควีนบีเนี่ย เฮ้ย แต่กันเดียวเดี๋ยวกดผิด เออ กด favorite เอาไว้ก่อน อืม ไม่ไม่เอาเดี๋ยวโดนบิด ไม่เอา เดี๋ยวโดนบิดเดี๋ยวโดนบิดแหน่ แหม่เดี๋ยวโดนเล่นเหลี่ยม โอเคนะครับ เฮ้ยไอ้เนี่ย ไอ้ยักษ์อะมันกินอยู่อย่างหนึ่งง่ายมาก ไอ้นี่เฮ้ยสมัยก่อนอะคือผมต้องให้ให้เห็ดมันใช่ปะ แล้วเอ้ยไอ้วันเนี้ยมันเกิดเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ใช่ เนี่ยมันหายไปไหนทั้งยวงเลยก็ไม่รู้แล้วผมไม่ได้เป็นคนเก็บไงเฮ้ยช็อก ช็อกสตันไปสามวิคือตอนนั้นผมเล่นอยู่กับเพื่อนเพื่อนผมมันเติมด้วย ดู มันหายไปทั้งยวงเลยเนี่ยยวงเนี้ยทุกคนจะจำได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นที่มันจะมีเห็ดเยอะๆเลยเห็ดยักษ์ด้วย มีเห็ดยักษ์อยู่ต้นหนึ่ง ที่จำไม่ผิดเอ้ยไม่ใช่เห็ดยักษ์เห็ดติดเรืองแสงประมาณนี้แหละเออ เยอะเลยเป็นยวงเลยตรงนี้โดนฟ้าผ่าเออนะครับ อือหือ หายไปไหนหมดเลยสรุป ก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่เพื่อนผมมันเติมอ้ายมันแอบใช้ Robux ขโมยไปป่ะ เออแล้วใช้ Robux ขโมยมันกี่บาทว่า จำไม่ผิดยี่สิบเก้า เออมือลั่นเก็บเปล่าวะ เฮ้ยเพราะเพราะจู่ๆผมไปขายอะไรได้ก็ไม่รู้ตอนนั้นช็อกเลย คือได้ได้มาตั้ง ห้าร้อยกว่าล้านแต่ไม่มั่นใจเพราะว่ามือจะลั่นไปเก็บโดนเยอะ จนแทบจะเกลี้ยงหมดตรงนี้เลยมันก็แปลกๆไม่น่าจะใช่ เฮ้ยเออเดี๋ยวเล่าต่อไอ้ยักษ์เนี่ยมันจะชอบกินสิ่งนี้นะครับคือผลไม้ ติดน้ำเขาเรียกอะไรติดน้ำแข็งเหรอไม่รู้จะเรียกอะไรติดน้ำแข็งนะเออ ติดสถานะน้ำแข็งนะครับ ถ้าปกติมันกินได้แต่ว่า หลอดเลือดอาหารมันจะเพิ่มน้อยนะครับ ถ้าอันเนี้ยลูกเดียวจบเลย คือสุดยอดนะครับ โอ้ยพรุ่งนี้มีซ้อมเชียร์โอ้ยไม่อยากไปเลยว่ะ โคตรท้อ อยู่สีที่ สามสิบห้าจุดหกหนึ่งโล ตอนแรกมันเท่าไหร่อ่ะ เออตอนแรกมันเท่าไหร่ สามสิบสี่จุดเก้าเก้าโลเออ ตอนนี้ทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ มันมันมันโตขึ้นไม่ยอมหยุดเลยทุกคน ดีแล้วไม่หยุดพัฒนา เพราะเพราะวันนี้ก็ให้ของดีมัน ใช่ถูกถูก voicemail นี่มันดิดใครมันดิดไลวะ ตบเคกหัวกะโหลกแม่ง โอเคสวัสดีนะครับใครที่เพิ่งเข้ามา ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยเอ๊ะ แต่มัน เอ๊ะมันขโมยแล้วมันได้เท่าไหร่วะ ขโมยกี่โล จำไม่ได้ <coughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค สวัสดีนะครับ โอ้ยทำไมมันไม่มีคนดูไลฟ์เลยวะ โอ้ยน่าเบื่อว่ะ ทุเรศมาไลฟ์เพื่ออะไร